I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ที่สวยย่านตำบลขุนศรีอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับแปลงด้านหน้าผมนี่เลยครับเนื้อที่2ไร่3งานกับ56ตารางวานะครับ ราคาตารางวาละ 6,488 บาทครับราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 7,500,000 บาทราคานี้เข้าโอนเข้าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยปัจจุบันที่ดินทำนาข้าวนะครับหว่านข้าวได้ประมาณ10กว่าวันนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่าจะกว้างประมาณ47เมตรนะแนวลึกอยู่ที่98เมตรนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามของที่ดินเรานะก็จะมีบ้านคนอยู่อาศัยอยู่ 2-3 หลังนะครับ ก็เป็นที่นาใกล้เมืองใกล้ชุมชนนะฮะ แนวหลักเขตของที่ดินก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะฮะส่วนด้านหน้าของที่ดินเราก็จะติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะแนวถนนกว้าง6เมตรส่วนระดับของที่นาก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก1.20 เมตรนะฮะก็ต้องถมเพิ่มพอสมควรนะครับ เยื้องๆกันก็จะมีร้านขายของชำนะอยู่โซนด้านหน้านะฮะ แปลงนี้มี2โฉนดนะครับ โฉนดละ1ไร่เศษ ตรงไปเส้นนี้ก็สามารถไปเชื่อมกับถนนเส้น3017นะถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทะลุเส้น ปทุมบางเลนหรือเส้น346ได้ประมาณ 2.7 กิโลเมตรถ้าเลี้ยวขวาก็สามารถไปอำเภอไทรน้อยไปตลาดน้ำไทรน้อยได้นะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินย่านอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีผมว่าแปลงนี้เป็นอีกแปลงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับบรรยากาศเป็นธรรมชาติสุดๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ส่วนฝั่งด้านนี้ก็สามารถไปเชื่อมต่อเส้นสารยาบางภาษีนะครับอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมได้นะครับ ระบบไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับชุมชนรอบด้านก็ มีพอสมควรนะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่หนาแน่นนะบริบทโดยรวมโซนนี้ส่วนใหญ่ก็ยังทำการเกษตรนะครับทำนาข้าวเป็นหลักนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น ที่เปล่าที่เขาจะปลูกต้นกล้วยไว้นะ หลังคาขาวๆฝั่งโน้นก็เป็นลักษณะ โกดังเก็บสินค้านะครับอากาศดีบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับสูดโอโซนได้เต็มปอดเลยนะ ส่วนสถานที่สำคัญโซนนี้นะก็จะมีวัดยอดพระพิมลนะ160 เมตรนะเห็นหลังคาสีส้มนั้นใช่ไหมครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพวัดยอดพระพิมล600 เมตรโรงเรียนบ้านคลองพระพิมล3 กิโลเมตรไปตลาดน้ำไทรน้อยก็เพียงแค่ 5.8 กิโลเมตรบิ๊กซีไทรน้อย 6.6 กิโลเมตรไปโรงพยาบาลไทรน้อยก็เพียงแค่ 7.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับท่านที่มาจากเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตตรงบางใหญ่มาถึงนี่ก็อยู่ที่23 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่ดินแปลงนี้สามารถนำไปพัฒนาหรือสร้างประโยชน์ได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับทำธุรกิจก็เหมาะนะเพราะว่าด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะ เชื่อมต่อเส้นเมนหลัก346ปทุมบางเลนก็เป็นแค่ 2.7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง หรือจะไปทางถนนบางกรวยไทรน้อยก็เพียงแค่ประมาณ6 กิโลเมตรเชื่อมไปเส้นวงแหวนกาญจนาเข้าเวสเกตก็ไม่ไกลนะครับสร้างที่อยู่อาศัยก็เหมาะนะครับหรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนใกล้เมืองใกล้ความเจริญนะแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ บรรยากาศสุดจะฟินเวอร์นะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ360 องศานะครับให้ดูความเขียวขจีของทุ่งนาข้าวนะครับ ผมมารีวิวช่วงประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 โมงเนี่ยอากาศ ถือว่าดีมากๆเลยลมเย็นสบายดีฮะที่ดินแปลงนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อใกล้ธรรมชาตินะครับแปลงนี้ สุดจะบรรยายเลยนะครับ เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งานกับ 56 ตารางวานะครับราคาขายที่ตารางวาละ 6,488 บาทนะครับ ราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 7,500,000 บาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะลองโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081 นะครับ 2688747 นะครับ Line IDPP.lucky แล้วก็เลข 1 หรือจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะแฟนเพจขุนศรีขายที่ดิน ก็ยังมีที่ดินอีกหลากหลายแปลงหลากหลายโซนหลากหลายขนาดให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจเลยครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ